อีกครั้งหนึ่ง คือว่าเมื่อนี้ อาซึ่งเป็นโอกาสดี ครับของชาวบ้านของพวกเข้าหมู่สอง ครับก็มี อาทางเจ้าหน้าที่ อากองทุนสุขภาพชุมชนครับตำบล ครับตำบลโนนธาตุ ครับของพวกเข้า ครับเพิ่นจะได้ออกมาครับเพิ่นได้ออกมาประชาคม กับเกี่ยวแก่กับสุขภาพครับในหมู่บ้าน ของพวกเข้า ครับมื้อนี้ ซึ่งเป็นมื้อที่ว่า เป็นครั้งแรก ครับเป็นหมู่บ้านแรก ครับก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านนำร่องครับก็ถือว่าได้เนาะ ครับแต่พวกเข้าครับทุกท่าน ครับก็ออกมาครับปรากฏว่ามากหน้าหลายตา ครับพอสมควร ครับผู้ที่ ครับเป็นประธานครับในการประชาคม ครับประจำคุณพ่อนายกของพวกเข้า ครับคุณพ่อสันกัปปนาวรวัน ครับทั้ง คุณหมอ ประจำ รพสต ครับก็รพสต ทางโนนแต้ครับรพสตทางโนนท่า กับหลายคนครับที่ผมก็ได้ได้นามกับประกาศขอโทษกับขออภัย เออครับเมื่อนี้ ครับพวกเข้าครับที่ได้มาหอดมาถึงศาลาการประเรียนแล้ว แต่พวกเข้าคิดไว้ว่า อาระวัง ด้านสาธารณสุขเกี่ยวแก่กับสุขภาพ ของพวกเข้ากับสุขภาพในหมู่บ้าน เห็นจังไหนกับสุขภาพของพวกเข้าจะปฏิอยู่ดีกินดี กับปราศจากโรค ไข้เลือดออก ปราศจากโรค อาที่สี่ เขามาสู่ในหมู่บ้านของพวกเข้าครับก็คือไข้หวัดนก เอ่อตลอดทั้ง อ่าเมื่อปากข่าวเปีย ครับที่กำลังสิระบาดกับอยู่ในขณะนี้ ครับถ้าหากพวกเข้า ครับเสนอเอาแบบที่ว่าถ้าหากมีการ อ่า เขาอยากได้ โครงการป้องกันโรค หรือว่า อ่าในชุมชนของพวกเขา ครับแต่เขาคิดไว้ที่เขาจะได้เสนอคือมื้อนี้ ครับก็ขอสวัสดี